สมมุติว่าเราซื้อหุ้นมา 10 บาทครับ และเราก็ขายหุ้นนั้นไปในราคา 11 บาท คำถามคือ เรากำไรใช่ไหมเรากำไร 1 บาท แล้วใครจะเป็นคนขาดทุนครับ สวัสดีครับ ผมพืชนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาตอบคำถามมือใหม่เช่นเคย มีคนถามเข้ามาคำถามเนี่ยประมาณว่าถ้าเราซื้อหุ้นมาในราคาหนึ่งแล้วก็ขายไปได้กำไรนะครับ เงินกำไรที่มันเข้ามาในพอร์ตเราเนี่ยใครเป็นคนจ่ายเหรอนะ แล้วใครเป็นคนขาดทุน ต้องอธิบายให้ฟังอย่างนี้นะครับว่า เคยได้ยินเรื่องการพนันไหมการพนันน่าจะรู้จักกันทุกคนนะ มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งครับเขาเรียกว่า Zero Sum Game Zero Sum Game นั่นหมายความว่ามีคนได้มันต้องมีคนเสีย สุดท้ายรวมกันแล้วมันจะกลายเป็นศูนย์ สมมุติว่าผมเสียเงิน 10 บาท เล่นไพ่นะผมเสียเงิน 10 บาท และเพื่อนมันได้ไป 10 บาท ก็คือได้เงินผมอะ ลบ 10 บวก 10 มันก็จะกลายเป็นศูนย์นี่คือ Zero Sum Game นะครับ คือเรื่องของการพนัน หรือไม่ก็ถ้าในฝั่งของลงทุนนะ พวกTFEX Forex นะครับ พวกเนี้ย มันคือ Zero Sum Game คือมีคนได้มันต้องมีคนเสีย แต่หุ้นมันไม่ใช่ประเภทแบบนั้นครับ มันไม่ได้แบบว่าทุกครั้งที่เราได้เงิน มันจะต้องมีคนเสียเงินให้กับเรา ไม่ใช่ ให้คิดภาพเหมือนกับการซื้อขายที่ดิน สมมตินะครับว่าผมซื้อที่ดินมาจากนาย A ราคา 400,000 บาท และผมไปขายที่ดินแปลงนั้นในราคา 500,000 บาท ผมได้กำไร 100,000 มีใครขาดทุนไหมครับ มันไม่มีใครขาดทุน นึกออกไหมครับ นาย A จะได้ในราคาที่เขาพอใจจะขายให้ผม และผมก็ไปขายต่อมาเผอิญว่าผมขายต่อแล้วได้กำไร 100,000 ก็ผมก็ได้ในราคาที่ผมพอใจ และสมมุติว่าคนที่ซื้อต่อจากผมไปขายอีกนะครับ ซื้อมา 500,000 ใช่ไหมขายไป 600,000 คนนั้นได้กำไรอีก 100,000 ถามว่าใครขาดทุนครับ ไม่มีคนขาดทุน นึกออกไหมครับ อย่ามาเถียงว่าแบบขาดทุนกำไร มันอยู่ที่ความพอใจในการขายนึกออกไหม ความพอใจในการขายเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นไม่มีขาดทุนกำไร แต่ในทางตรงกันข้าม สมมุติว่าที่ดินแถวนั้นอยู่ดีๆ ก็ราคาตกครับ สมมติมันขึ้นไปสูงถึง 1 ล้านบาทนะฮะแล้วก็มีคนรับซื้อไว้คนสุดท้ายคนที่ติดดอยภาษาหุ้นเรียกติดดอยใช่ไหม คนที่ซื้อไว้คนสุดท้ายที่ 1 ล้านบาท แล้วโอ้โหแถวนั้นอยู่ดีๆก็น้ำท่วม เกิดฝุ่นเกิดนั่นนู่นนี่ราคาตกครับ พอราคาตกจาก 1 ล้านกลายเป็น 500,000 ขายต่อได้ในราคา 500,000 บาท ใครขาดทุนครับ ก็อีกคนที่มันถือไว้คนสุดท้ายน่ะเป็นคนขาดทุน นะครับ แล้วก็ไม่ได้ขาดทุนให้ใครด้วยนะ นึกไหมไม่ได้ขาดทุนให้ใครเขาก็เสียเงินของเขาไปเองนะครับเขาซื้อ1ล้านแล้วเขาก็พอใจที่จะขายในราคา 500,000 ลักษณะถือหุ้นก็เช่นกันนะครับในหุ้นขาขึ้นคนส่วนใหญ่จะได้กำไรกันครับสมมติมาจาก4บาทนะฮะขายไป5บาท5บาทขาย6บาท6ขาย7 7ขาย8ก็ส่วนใหญ่จะได้กำไรกันทั่วหน้านะครับมันก็เว้นแต่ว่าจะมีการแบบหุ้นดีดขึ้นแล้วก็มีลงดีดขึ้นดีดลงบ้าง แต่ภาพรวมก็คือขาขึ้นคนส่วนใหญ่จะได้กำไร ในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดหุ้นมันเป็นขาลงส่วนใหญ่ก็จะขาดทุนกันทั้งตลาด ยกตัวอย่างง่ายๆคือสภาพตลาดณปัจจุบันเนี่ยเดือน มีนาเมษาปี63นะที่อัดคลิปเนี่ยคือเดือนเมษาปี63นะครับ สภาพตอนนี้ก็คือซื้อยังไงก็ ขาดทุนถือไว้ก็ขาดทุนเว้นแต่ว่าใครจะมาเล่นสั้นมากๆช่วงนี้ช่วงที่มันมีการดีดขึ้นมาสั้นๆก็อาจจะกำไรนิดๆหน่อยๆโอเคไหมครับให้แยกกันนะครับระหว่าง Zero Sum Game กับหุ้นที่มันเป็นการลงทุน เก็งกำไรพวกนี้ไม่เหมือนกันเราได้มันไม่ได้หมายความว่ามีคนเสียเราเสียไม่ได้หมายความว่ามันมีคนได้เราขายหุ้นคัดลอสติดดอยไป 500,000 บาทสมมุตินะใครได้เงิน 500,000 ตรงนั้นไปครับ ไม่มีนะแต่ว่าเราเสียไปเอง เหมือนกับการซื้อขายที่ดินนั่นเองก็เชื่อว่าคลิปนี้น่าจะได้ประโยชน์นะสำหรับมือใหม่นะครับก็ ลองเอาไป คิดทบทวนดีๆนะครับว่าก่อนลงทุนนะฮะจะต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนนะครับเพราะว่าหุ้นมีความเสี่ยงและก็เสี่ยงค่อนข้างสูงที่ดินเนี่ยยังปล่อยยากบางที ซื้อมา ที่ยังไม่ได้ขาดทุนสักทีเนี่ยเพราะมันปล่อยยากแต่หุ้นเนี่ยมันปล่อยง่ายนะครับ โอกาสขาดทุนมันง่ายกว่าการลงทุนอสังหามากๆสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับบ๊ายบาย